หากคุณกำลังมองหาเครื่องปั่นไฟสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เครื่องปั่นไฟเบนซิน ฟอร์ด รุ่น เอฟ จี สี่ศูนย์ห้าศูนย์ พี สามารถตอบโจทย์ความต้องการด้วยสมรรถนะที่คุ้มค่า คุ้มราคา เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกที่ดีไซน์ทันสมัยสไตล์ยุโรป เคลือบสีคุณภาพดีถึง สาม ชั้น มีขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบา มาถึงหัวใจสำคัญ เครื่องยนต์เบนซินลูกสูบเดี่ยว สี่ จังหวะ ด้วยขุมพลัง เจ็ด แรงม้า ความจุกระบอกสูบ สองร้อยแปด ซีซี ที่มีก้านสูบแกนชาร์ปที่แกร่งทนทานที่ผลิตจากเหล็กกล้าชุบแข็ง ในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานมีระบบระบายความร้อนด้วยอากาศด้วยระบบ โอ เอช วี จึงรองรับการทำงานหนักได้ดี รวมถึงมีระบบ Oil Sensor ที่ช่วยตัดการทำงานเมื่อน้ำมันเหลือน้อย ทำให้ผู้ใช้สบายใจหายห่วง และเดินเครื่องด้วยเสียงเพียง เก้าสิบหก เดซิเบล เรียกได้ว่าดังน้อยกว่าท่อไอเสียรถมอเตอร์ไซค์ด้วยซ้ำไป ตอกย้ำความคุ้มค่าด้วยคุณสมบัติประหยัดน้ำมันเพียง ศูนย์จุดแปด ลิตรต่อชั่วโมง และใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานถึง สิบสาม ชั่วโมง ด้วยถังน้ำมันขนาดใหญ่ สิบห้า ลิตร ที่ใช้งานได้ทั้งน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่ง เก้าห้า และแก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า ด้วยสมรรถนะของเครื่องปั่นไฟเบนซิน ฟอร์ด รุ่น เอฟ จี สี่ศูนย์ห้าศูนย์ พี ทำให้ผลิตกำลังไฟได้ถึง สามพันห้าร้อย วัตต์ ใช้งานได้สบายๆกับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นแอร์ขนาด แปดพัน บี ที ยู โทรทัศน์ พัดลม หลอดไฟ และสามารถช่วยให้งานซ่อมแซมเป็นเรื่องง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้กับสว่านกระแทก เครื่องตัด หรือเครื่องเจียก็ยังไหว และสบายใจได้ในขณะที่เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานไปพร้อมกัน เพราะเครื่องปั่นไฟเบนซิน ฟอร์ด รุ่น เอฟ จี สี่ศูนย์ห้าศูนย์ พี มีระบบ เอ วี อาร์ ควบคุมแรงดันไฟฟ้าให้เสถียร ทำให้ใช้งานได้ไม่สะดุด และยังมีระบบ Reset Switch ป้องกันไฟกระชาก ไฟเกิน โดยระบบจะตัดการจ่ายกระแสไฟฟ้าทันทีเมื่อมีการใช้ไฟฟ้าเกินขีดจำกัด ด้วยสมรรถนะคุ้มเกินคุ้มของเครื่องปั่นไฟเบนซิน ฟอร์ด รุ่น เอฟ จี สี่ศูนย์ห้าศูนย์ พี สามารถใช้งานได้ง่ายๆ เพียงสตาร์ทด้วยเชือกดึง และสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการฟังก์ชันสตาร์ทการใช้งานด้วยกุญแจ ก็สามารถเลือกใช้เครื่องปั่นไฟเบนซิน ฟอร์ด รุ่น เอฟ จี สี่ศูนย์ห้าศูนย์ พี อี เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในอีกระดับ ด้วยสมรรถนะและคุณสมบัติที่เทียบเท่ารุ่น เอฟ จี สี่ศูนย์ห้าศูนย์ พี และที่เพิ่มเติมรุ่นนี้มีล้อสำหรับเข็นขนาด แปด นิ้ว ลายแม็กชุบโครเมียมที่ช่วยทุ่นแรงของผู้ใช้ เบาจนแทบไม่ต้องออกแรงเข็น และทั้งสองรุ่นได้รับการรับรองมาตรฐาน ซี อี จากสถาบัน ที ยู วี ไรน์แลนด์ เยอรมนี มองหาเครื่องปั่นไฟเบนซินที่ถูกใจ ต้องมองหาเครื่องยนต์ปั่นไฟเบนซิน ฟอร์ด รุ่น เอฟ จี สี่ศูนย์ห้าศูนย์ พี และรุ่น เอฟ จี สี่ศูนย์ห้าศูนย์ พี อี